พอเข้าสู่จังหวัดประจวบเท่านั้นแหละฝนตกหนักมากปังสุดปังจริงๆยังไม่เห็นทางออกเลยว่าจะหยุดตกเมื่อไหร่นี่ เฮ้ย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 เห็นอะไรอ่ะเห็นจุดสิ้นสุดของเมฆเหรอ อ๋อตรงนู้นนะเห็นไหมอ่ะ เนี่ยมีมีแสงสว่างโผล่มานิดนึง <laughs> ไปค่ะมาดูกันว่าทริปนี้เราจะไปไหนกันนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ปราณบุรีแล้วนะคะ vlog นี้เรามาพักกันที่ Aleenta Pranburi ค่ะ เดี๋ยว ก่อนอื่นเลยนะคะ ตอนนี้ฝนน่ะยังลงเม็ดอยู่ เดี๋ยวเราพาเข้าไปชมห้องก่อนดีกว่า ห้องที่เราพักอะก็คือ Thai Resident Pool Villa Beach Front ห้องหมายเลขสิบนะคะ ก็คือวิวข้างหน้าเขาก็จะเป็นแบบวิวทะเลเลยนี่ ดูสิ บรรยากาศดีนะ happy มากเลยค่ะ แล้ว feel ที่พักก็จะออกแนวแบบอารมณ์บาหลีบาหลีเลย ถ้าแบบตอนนี้ยังไปบาหลีไม่ได้ใช่ไหมมาหาทำกันที่นี่เลยค่ะ เดี๋ยวอ่ะ อันนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นสระว่ายเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่าสระว่ายน้ำเหรอ ก็สระว่ายน้ำนั่นแหละแต่สระเล็กๆอ่ะส่วนตัวอ่าเข้ามาเนาะ จริงๆห้องก็จะแบบ clean clean ตกแต่งแบบ ไม่ได้มีอะไรมากแต่ว่าน่ารักนะก็มีเตียง โต๊ะต่างๆ แล้วก็มุมแบบตรงนี้เป็น เพื่อนเนี้ยสามารถเอาไปเป็น prop ถ่ายรูปได้เลยนะคะ หนังสือให้เลือกเยอะมาก เราก็จะอ่านเก่งกันค่ะ อ่านเก่งในที่นี้ก็คือเอาหนังสือไปเป็น prop ถ่ายรูปค่ะแล้วมุมนี้ก็เป็นแบบ เป็นโต๊ะทำงาน แต่ว่าอันนี้เขามีแบบเตรียมไวน์ไว้ให้เราด้วยแล้วก็ผลไม้เนาะเดี๋ยวตอนเย็นช่วงเย็นก็แบบจิบไวน์ชิลๆอะไรอย่างนี้ ตรงนี้จะเป็นมินิบาร์นะคะ มินิบาร์ก็จะมีฟรีน้ำแล้วก็ในเนี้ยเขาจะมีเป็นแบบ ชากาแฟต่างๆ แล้วก็มีพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้ ตรงนี้เสียตังค์นะคะ แล้วก็ข้างในอ่ะ ข้างในนะคะ เป็นในตู้ของในตู้เย็นนะก็คือเสียเงินหมดทุกอย่างเลย เพราะอันนี้เป็นน้ำแร่นะคะ เสียเงิน ถ้าน้ำฟรีจะอยู่ด้านบนนู่น ตรงนี้เป็นตู้เสื้อผ้า คือเมื่อกี้เขาพามาทัวร์ห้องใช่ปะ คือชอบอย่างหนึ่งของที่เนี่ยเขามีชุดนอนให้เราด้วยอ่ะทุกคน ดูสิ นี่ เขามีชุดนอนให้ด้วย เออดีมากเลยอ่ะ มีชุดนอนมีสลิป slipper แล้วก็มีรองเท้าแตะให้ด้วยนะคะ มีกระเป๋าให้ด้วยนี่ เออ มีให้ครบทุกอย่างเลย แล้วก็ห้องน้ำนะ ห้องน้ำเขาจะเป็นแบบ outdoor เออ นี่ข้างบนอ่ะเป็นหลังคาเปิดโล่งแบบนี้เลยนะ อ่ะ แต่ตอนนี้ฟ้าคือฟ้าไม่สวยเพราะว่า ฝนตกอยู่ไง ฝนลงเม็ดอยู่ฟ้าก็เลยแบบมืดมัวไปเลย เออ หลังคาเป็นอย่างนี้เลย แล้วก็ตรงนี้เป็น โต๊ะ เอ้ย เครื่องอาบ เขาเรียกว่าอ่างอาบน้ำ ไม่ใช่ อ่างล้างหน้าเว้ยทำไมมีปัญหากับการที่แบบพูดความคำว่าอ่างล้างหน้า เป็นไรก่อน โอ้ย จริงๆตรงเนี้ยเปิดออกไปอ่ะ อึช เปิดออกไปก็จะเป็นอ่างจากุซซี่ข้างหน้า เป็นสระอ่างจากุซซี่ที่เราบอกเมื่อกี้เนี่ย เปิดออกมาก็จะเจอวิวทะเลนี้เลยนะ เฮ้ย ดีมากทุกคน แต่ว่าที่เนี้ยถ้าสมมติว่าถ้าเรา แบบ เสียบคีย์การ์ดไว้ใช่ไหม แต่ว่าเราอ่ะมีเปิดประตูบางบานอ่ะ ระบบแอร์ระบบไฟต่างๆเขาก็จะตัดตัวอัตโนมัตินะคะ ซึ่งตอนนี้เราเปิดประตูอยู่ ระบบต่างๆก็เลยไม่ทำงานนะคะ เออ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรา รอฝนหยุดก่อนนะคะ แล้วเราจะพาไปทัวร์ที่พักกันอีกทีนึงนะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศที่พักนะคะ หน้าที่พักเรา บรรยากาศดีมาก คือแบบทะเลเขาสงบมากเลยอะทุกคน ดีมาก happy มากเลย นี่ และฝั่งนู้นนะคะ ก็มีวิวเป็นวิวเขาด้วย โอ้โห ตอนนี้แดดดีแล้วค่ะ หลังจากที่ตอนนั่งรถมาฝนตกหนักมาก อ่ะ เดี๋ยว ตอนนี้เรากำลัง จะไป หามุมถ่ายรูปกันนะคะ เดี๋ยวเอารูปมาฝากว่ามาที่เนี่ยได้มุมประมาณไหน อะไรยังไงเนาะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นสระน้ำส่วนกลาง วิวดีมากค่ะ ดูข้างหลังนู้นดิ แต่ตอนนี้แดดยันตา วิวดีมาก โอ้ยแบบ เลิศมากแม่ แล้วก็แบบ ทะเลเขาสงบสงบอ่ะ ดูจิ ไม่แทบไม่มีคนเลย เออ เดี๋ยวเราลงไปเล่นน้ำตรงนี้กันดีกว่า ฮัลโหล ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ ห้าโมงครึ่งนะคะ จะบอกว่า คือความที่ที่เนี่ย เขาแบบอยู่ปราณบุรีใช่ไหม คือจริงๆแล้วอ่ะ เป็นคนที่ชอบทะเลปราณบุรีอยู่แล้ว เพราะว่ามันสงบอ่ะ คือหัวหินน่ะจะค่อนข้างแบบคนเยอะหน่อยใช่ไหม แต่ปราณบุรีจะแบบ โอ้สงบอ่ะ แล้วที่เนี่ยก็มีแบบชิงชงชิงช้าให้นั่งแบบนั่งชิลริมทะเลหน้าห้องอะไรอย่างงี้ นี่คือชิงช้าหน้าห้องนะคะ แล้ววิวมองออกไปตรงนู้นก็เป็นวิวทะเลเลย เฮ้ยดีมาก แล้วหันมาทางนี้ <laughs> ก็เป็นห้องของเรานะคะ อ่ะ ตอนนี้ก็คือ ไม่รู้จะทำอะไร ไม่อยากทำอะไร อยากนั่งเป็นชิลๆ นั่งมองทะเล ไม่โง่ได้ไหมอ่ะ ขอเป็นคนนั่งมองทะเลแบบสวยและฉลาด เดี๋ยวอีกสักพักก็จะไปกินข้าวแล้วแหละ ความชิลของเวลานี้นะคะ เดี๋ยวเราว่าเดี๋ยวเราจะออกไปแช่ตัวกันสักหน่อยหนึ่ง พร้อมจิบไวน์นะคะ แล้วที่เนี่ยเขามีแบบว่า <laughs> มีเป็นลำโพงให้ด้วยนี่ค่ะ เปิดเพลงฟังชิลๆไปเลยนะคะ Good morning จ้า เดี๋ยวจะพาไปชมอาหารเช้าของเรานะคะ คือเขาอะสามารถที่จะไปกินที่ห้องอาหารก็ได้ หรือว่าจะสั่งมากินที่ห้องก็ได้นะคะ นี่ถ้าสั่งมากินที่ห้องก็จะเป็นแบบนี้เลย ทาดา มีนั่งกินที่โต๊ะส่วนตัวหน้าห้องเลยนะคะ มีผลไม้ขนมปัง ข้าวต้ม ไข่ต่างๆนะคะ พร้อมชมวิวทะเล ดีงามจริงๆ อ่ะ เมื่อเช้าพระอาทิตย์ไม่ยอมขึ้น งงไปหมดแม่ ไป เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะครับ อ่าทุกคน ตอนนี้นะคะก็กำลังจะเดินทางกลับบ้านกันค่ะ เราจะบอกว่าเราอะชอบที่นี่มากๆเลย คือบรรยากาศเขาแบบเงียบสงบมาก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 ถึงมากที่สุดเลยอะแล้วก็แบบที่พักดีน่ารัก เป็นวิลล่าส่วนตัวหลังๆแยกกันไปเลยไม่ต้องยุ่งยุ่งเกี่ยวกับใครเนาะแล้วก็คือตื่นเช้ามา นอนดูทะเลจากที่เตียงได้เลยชิวๆ คือดีงามจริงๆค่ะ แล้วก็ใกล้กรุงเทพด้วยมาสองวันหนึ่งคืนได้เลยนะคะ เออ เอาเป็นว่าทริปเนี้ย <laughs> ประทับใจที่นี่มากเลย แล้วก็จะลาไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ทริปหน้าค่ะ ซึ่งก็เป็นทะเลเหมือนเดิม ช่วงนี้ก็จะทะเลรัวๆเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ